นกขมิ้นขอบคุณครับ
เช็คเน็ตก่อนเช็คเน็ต
สวัสดีครับ
ทำไมเน็ตไม่ดังไม่ดีวะ
ขอบคุณครับ
ทำไมเน็ตไม่ดีวะ
อะไรนะ ป้าเพิ่งไปขนเก้าอี้มาขอเพลงมันๆโอ้โหอยากขยับร่างกายใช่ไหม ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็น FC
ฮะ จบยังหมายถึง จบโรงเรียนยังครับผมยังเรียนอยู่ฮะ เมื่อไหร่จะไปเปิดหมวกตอนนี้ไม่ค่อยได้ไปแล้วครับ <laughs> นะครับเพลงต่อไปครับมาเพลงช้าอีกสักบทเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับผมเป็นเพลงนี้ก็โยกได้เหมือนกันนะครับเพลงนี้ครับในตามกระแสตามเพลงเลยนะจ๊ะ
เนี่ยไลฟ์สดมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
ไลฟ์สดเนี่ยเนาะ
จบไปแล้วนะครับผมขอบคุณครับ
เน็ตไม่ดีเลย
อะไรนะฮะ คุณแม่ขอเพลงเหรอครับ อันนี้คุณแม่ขอเพลงมนรักแม่กลองเหรอฮะ ขอบคุณครับ ครับคุณแม่ ได้ครับขอบคุณครับ เจแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้องดังเพลงมนรักแม่กลองล่องลอยพริ้วหวานสาน มา กล่อม สาวงามบ้านอัมพวา มนรักแม่กลองแววมา เหมือนสายธาราแม่กลองรำพัน ขอบคุณครับ โอเคนะ โอ้ยขอบคุณครับ อะไรนะฮะ แม่คุณแม่ขอเพลงเสมือนดวงใจ ให้ดวงตาเธอแลมองเห็นแค่เพียงหน้าฉัน ให้ปากเธอนั้นพูดบอกรักฉันแค่เพียงผู้ เดียวให้เสียงของฉันนั้นดังก้องหูให้โลกรับรู้ชายใดของเกี่ยวเธอคือผู้หญิงของฉันคนเดียวเสมือนดวงใจ ขอบคุณครับโอเคนะฮะ จับมือหน่อยขอบคุณครับได้ครับ ขอบคุณครับว่าไงจ๊ะ ครับ ได้ครับ
โอ้ยเป็นไรเน็ตต่อแสงแลชีวิต
ครับ
เน็ตไม่ดีเลย
เพลงต่อไปเลยครับผมเพลงนี้นะครับขยับจังหวะขึ้นมาบ้างนะครับ ว่าเฮ้ย ไปโดนเขาลอกอีกแล้วน้องแก้วไม่เห็น ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เห็นต้องมา โศกา น้ำตาเล็ดนึกว่าเข็ดก็ยัง ไปโดนเขาลอกอีกซ้ำน้องไม่จำไว้บ้าง อย่าไปลองเพลอกับเงินคลัง ที่คนรักจริงกลับชิงชังต้องมานั่งช้ำใจ ขอบคุณครับ ติว่าพี่จนจะจนนี้ แล้วเศรษฐีเป็นไง เขาโลกเขาชม จนสมหรือไทยก็ลอกเขาทวงโอ้ยแม่พวงมาลัยช่างเอ๋ยมันสะใจ สุดยอด กลับมาเสถิดคนดี รักกับพี่นี้ต่อ ครับ พี่ยอมรับเป็นเอาเวรรอลูกบนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ แล้วพี่จะขอรับเอง ขอบคุณครับ อ่ะโยกตามพร้อมกันฮะ ฮึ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 เชื่อ ฮึฮึ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณสำหรับมาลัยนะครับผม เชื่อ ขอเสียงคนหน้าตาดีดังๆหน่อยได้ไหมฮะ โอ้โห คนที่นี่หน้าตาดีกันทุกคนเลยนะจ๊ะเนี่ย เชื่อ ติว่าพี่จนจะจนนี้ แล้วเศรษฐีเป็นไง เขาลอกเขาชม จะสมหรือไทยเขาลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัยช่างเอ๋ยพร้อมกันมันสะใจ สุดยอดกลับมาสะเถิดคนดี มารักกับพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเป็นเอาเวรรอลูกคนหัวปลีถ้าไม่มีพ่อ แล้วพี่จะขอรับเอง ขอบคุณครับ เข้าเวรรอนะครับเพลงนี้นะฮะ มีคนขอมานะครับเพลงจำใจชั่ว นะครับผม ไม่ได้เตรียมมาให้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะร้องสดให้ฟังนะจ๊ะคุณแม่ใช่ไหมได้ครับ
เลิกถ่ายแล้วมันถ่ายไม่ได้เน็ต
ผู้หญิงขายตัวใครว่าชั่วเสมอ อาจจะเผลอพลาดไป บางคนที่ทำเพราะจำใจ มิเคยจะได้ ตั้งใจ แล้ว ขอบคุณครับนะฮะขอบคุณนะครับผม ว่าไงจ๊ะโอ้ยขอบคุณครับ แม่ค้าตาคม แม่ค้าตาคมร้องยังไงนะครับ <laughs> คุณแม่ขอคุณแม่ต้องรู้สิ
แม่ค้า แม่ค้า
นะฮะ ล่องเรือมาไม่ใช่ฮะคนละเพลงอันนั้น
แม่ค้าตา
ว่าไงครับ หืม
บ้านแพ้
ขอบคุณจ้าฮะ อ๋อแม่ค้าหน้านวลมานั่งเรือด่วนสายบ้านแฟน เราต่างรักกันเหมือนแฟนเมื่อเรือด่วนแล่นถึงเมืองปทุม เรือด่วนวิ่งไปเหมือนหัวใจพี่ตกหลุม พี่หลงรักแม่เนื้อนุ่ม แม่ค้าสาวชาวบ้านแพ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคนะโอเคนะครับผม